อันนี้เป็นการสาธิต กล่องตัดหน้าคลัชแอร์นะครับ พร้อมหน่วงเวลา สตาร์ทเครื่องครับ เปลี่ยนเป็นแก๊สก่อนนะครับ แล้วก็เปิดแอร์ครับ เบอร์2ความเย็นสุด จะมีสวิตช์ AC พร้อมไฟแสดงฮะ ปิด เปิด การทำงานของมันก็คือ ถ้าเราเร่งครึ่งคันเร่ง ไฟดวงนี้จะดับพร้อมตัดหน้าคลัตช์ออก แล้วก็จะพร้อมหน่วงเวลาการกลับเข้ามาของหน้าคลัตช์จะไม่กลับเข้าทันทีนะครับ เร่งครึ่งคันเร่งครับ ดูไฟนะครับ ประมาณ 5 วินาทีครับ คอมแอร์จะกลับมาทำงานเหมือนเดิม ดูอีกครั้งนะครับ เร่งครึ่งคันเร่ง โอเคครับ ขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้ครับ